สวัสดีครับ yomza channel วันนี้เราจะมาเรียนแบบ HybridX นะครับ
Ah, relationships are such a bother.
ก่อนอื่นผมก็ต้องอัปเกรดกัน สิบห้ากัน เพิ่งดูคลิปไปเมื่อกี้มาลองดูกันนะครับ ว่าผมจะทำได้ดีแค่ไหน นิ้วนี้มันอาจจะบังกล้องตรงกล้องกลางครับ อันนี้เราใช้มือถือ Samsung เอส ยี่สิบ
It's good to spend some time with lower folks.
เอฟอี นะ ครับ มาลองดู เอาละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันทำให้ให้ศัตรูไม่เคลื่อนที่ไงวะเนี่ย ค้างไปแล้วกัน
Fare thee well.
อ่า นะครับ ให้ศัตรูหยุดนิ่ง ดูกัน เอ๊ะ ศัตรูหยุดนิ่ง อ่า เราเป็นอมตะก่อน ปึ๊บ ศัตรูก็เป็นอมตะ แล้วก็อัปเกรดเลเวลให้เลเวลศัตรูเท่าๆกับเรา อ่า โอเค เออ ให้มันยืนยังไงวะ ให้มันยืนนิ่งๆอ่ะ ลองเอา เอ ไอ ออกไหมปึ๊บ อ๋อ เอา เอ ไอ ออกยืนนิ่งแล้ว
Fairest lady, thine lips are like, um,
เอาไปให้มันหันหน้ามาทางเราดีกว่า
whatever, I'll finish this later.
อ่ะ โอเคนะครับ พร้อมละ พร้อมที่จะลำแบบ HybridX ละนะครับ อ่า นะครับ ดาบมีแสง ก็คือ Passive เรามาดู Passive ผมอ่านให้ฟัง Skill นะ Passive กายภาพ Heal มันชื่อว่า Suffer Shuffle เออ สกิลติดตัวเมื่อออกจากการต่อสู้การโจมตีปกติต่อไปจะกลายเป็นการแทง อ่า ก็คือถ้าถ้าต่อสู้ดีออกมาเนี่ย การโจมตีก็คือการแทงนี่จะสร้างโบนัสความเสียหายนะครับ สีแดง สามร้อย วงเล็บบวก สอง สาม หก จากนั้นในระยะเวลาสั้นการโจมตีครั้งต่อไปจะเป็นการแทง โดนฮีโร่จะฟื้นฟู สอง วงเล็บ บวก สอง วงเล็บปิดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุด น่าจะเรียกว่าดูดเลือดเนาะ หลังจากการแทงเขาสามารถพุ่งไปในทิศทางที่กำหนดและวิ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินะครับ โอ้ ดูยากนะ ฟังแล้วดูยาก อ่า ท่าที่หนึ่ง อ่าน skill ก่อน skill ก่อน cooldown หก วินะครับ ก็อันนี้ผมอัพให้เป็นเลเวลสิบห้าแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นสูงสุดละ แต่ยังไม่ได้ใส่ของนะ ของยังไม่ได้กดเงินขึ้นนะครับ อ่า ท่าสองไอ้ท่าหนึ่งท่าหนึ่งก็คืออ่าปาดอกปาดอกไปตรงๆนี่แหละนะติด stun ศูนย์จุดห้า วินะครับ แล้วก็ดอกไม้จะ รอบๆเป้าหมายสามดอก ลักษณะคือ ถ้าเราปาดอก ไปแล้วโดนศัตรูเนี่ยนะศัตรูก็จะโดน damage แล้วก็ติด stun สองจุดห้า และดอกแรกที่ที่มันจะตกมันจะตกหน้าเรานะครับ แล้วก็นับไปอีก สองร้อยยี่สิบ องศาทั้งตามเข็มและ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เป็นมันจะเป็นสามแฉกเนาะอืม เป็นเวลา สามจุดห้า วิ สามจุดห้า วินี่คือเราก็ต้องต้องต้องเหยียบดอกแล้วก็ตีเหยียบดอกแล้วก็ตีเหยียบดอกแล้วก็ตีอะไรเงี้ย เมื่อวิ่งไปเก็บดอกดอกไม้จะฟื้นฟู อ๋อ เมื่อเราเก็บดอกไม้จะฟื้นฟู ห้าสิบ พลังงานให้ตนเองก็คือเป็นเกจสีขาวนะครับ และเปลี่ยน การโจมตีปกติครั้งต่อไปเป็นการแทง รู้สึกว่าเหมือนกันไหมครับเหมือนกัน ก็คือ ตัว Passive Shuffle กายภาพที่ ที่มันเป็นการดูดเลือดเนี่ย มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วเราสามารถยกเลิก cooldown อ๋อ การแทงมันสามารถยกเลิก cooldown skill สองนะ ก็เหมือนกับว่าสมมติถ้าเกิด คุณปา แล้วคุณก็เก็บดอกไม้แล้วก็ไปแทงเนี่ย แล้วคุณก็กด skill สองต่อ แล้วก็ไปเก็บดอกไม้ทีหนึ่งมันก็จะเป็นการ reset อ่า อันนี้ HybridX ก็ก็บอกวิธีไม่ได้ไม่ได้มาอ่านอย่างนี้นะครับ ก็บอกวิธี เทคนิคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยลองนะ เอาสไตล์ผมก่อนเนี่ยสไตล์อ่าน อ่านแล้วก็ทำนะ อ่า ต่อไปก็ skill สองนะครับ Triple Threat นะครับ โห cooldown สองวิเอง น้อยมากเลย แล้วก็ใช้พลังแต่ใช้พลังงาน ห้าสิบ เท่ากันนะ เหมือนกับป่าเลยนะครับ อ่าฟอเรนติโนโจมตีหนึ่งครั้ง ไม่ใช่ ฟอเรนติโนโจมตีหนึ่งศัตรูสูงสุดสามครั้ง ก็ท่านี้เขาก็กด ตึ้งมันก็คง มันก็คง reset สามครั้งนะ ภายในเขาเรียกว่า ตีสามครั้งต่อเนื่อง นะ สูงสุดได้สามครั้ง มันก็ให้สอดคล้องกับการเก็บดอกนะครับ สร้างความเสียหายโบนัส สร้างสร้างโบนัสความเสียหายจริงเท่ากับ วงเล็บบวกสี่วงเล็บปิด เปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดของศัตรู แสดงว่าถ้าเราไปตีไอ้ตัวหนาๆเนี่ยเราเราก็จะดูดเลือดแรงอะไรประมาณนี้ นะสูงสุด สี่ร้อย หากไม่ใช่ฮีโร่ ดูดเลือด creep ก็ได้นะครับหลังจากโจมตีแต่ละครั้ง skill ติดตัวจะทำงานและโจมตีแต่ละครั้งลด cooldown ของ skill หนึ่งลงจุดห้าวิ ก็สมมติถ้าคุณลำลำครบเพลงสามครั้งก็ ก็จาก หก วิก็จะเหลือ สาม วินั่นเอง โอ้ ลด cooldown ลง อ๋อ มีวิสูตร สูตรเขียนนะ ลดลง ศูนย์จุดห้า วิ สามครั้งก็ลดลง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ก็ ก็เหลือประมาณ สี่จุดห้า วิ เออ ใช่ไหม ใช่แหละ ก็ เออ เขามี <laughs> แล้วเขาก็บอกว่า ศูนย์จุดห้า วิ แล้วก็คูณด้วย อ่า ในวงเล็บนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง วิทับเลเวล เออ ก็ยิ่งเราเลเวลสูงมันก็ มันก็จะต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า วิ หรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ได้ชินมากนะ ก็ค่อยว่ากันละกัน Attack ครั้งแรกนี่โดน สี่ร้อย นะครับ ความเร็ว ความเร็วเราจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง วิ อ่า ตีครั้งที่สอง เสียหาย สี่ร้อย เหมือนกัน แล้วก็ลอยขึ้นนะครับ ศูนย์จุดห้า วิ ตีครั้งที่สาม มันให้สามครั้งครับ โจมตีสองครั้ง ครั้งที่สาม จะสร้างความเสียหาย สี่ร้อย การโจมตีทั้งสามครั้งจะโดนเป้าหมายที่เลือก และศัตรูที่ไม่ใช่ฮีโร่รอบๆเป้าหมายเท่านั้น การโจมตีทั้งสามครั้ง จะโดนเป้าหมายที่เลือก และศัตรูที่ไม่ใช่ฮีโร่รอบๆเป้าหมายเท่านั้น อะไรวะ <laughs> ไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นไรนะครับ อ่า เดี๋ยวผมหน้าผมเอากันแวบนะฮะ สรุปแล้วแม่งดูตั้งนานนี่คือมาอ่าน skill ให้ฟังแม่งไร้ประโยชน์จริงครับ ไม่มีปัญหาครับ ผมลองทดสอบก่อน อ่า ท่าที่สี่คือ Gentleman Duel นะครับ เป็น ulti นะครับ ไม่ ไม่ต้องใช้พลังงานนะ วาเลนติโนพุ่งโจมตีพร้อมกับติดสัญลักษณ์ให้ศัตรู ทำให้ถูกโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์
Your team has destroyed a tower.
เป็นเวลาห้า วิว้าว พร้อมกับมีดอกไม้สามดอกปรากฏขึ้น และ skill Suffer จะทำงาน ก็คือง่ายๆเลย เอาตีไปเนี่ย ถ้าโดนปั๊บเนี่ย มีดอกไม้โผล่เลย สามดอกรอบตัวที่โดน และ อ่า ดูดเลือดจะทำงานนะครับ ก็คือ Passive Skill นั่นเองนะครับ จากนั้น วาเลนติโน จะเข้าสู่สถานะ Duel นี่ เป็นเวลาสามวิสถานะอะไรวะ Duel <laughs> สถานะต่อสู้ อ๋อ มันคือ Gentleman Duel มันก็เลยเป็นสถานะ Duel อ๋อ การเก็บเอาไว้แต่ละจะเพิ่ม เพิ่มระยะเวลาขึ้นอีกหนึ่งวิ อ๋อ ก็จะได้เก็บได้ อ่า ได้ได้ให้ครบเนาะ นอกจากนี้เขายังป้องกันสถานะและอัตราฟื้นฟูจากการแทงเพิ่มขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า HybridX แนะนำว่า อ่า กัน ซี ซี ทุกอย่างเลยนะครับ ท่าเนี้ยนะครับ อ่า เจอ ซี อะไรก็กันหมดเลยนะ แต่ไม่มีผลกับ slow หรือเปล่า นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เอาละ มาเล่นให้ดู โอ้โห รถถังยิงเรา
Ah, relationships are such a bother.
เฮ้ย ยุงกัดอยู่ <laughs> ทำตัวนิ่งจะยุงกัดอยู่เลย เอาละ ผมจะอัพของที่มันเกิดขึ้นตามเงินนะ ขณะที่ผมยืนยืนเฉยๆนะ
Any ladies here that need saving?
วางมั่วกัน วางมั่วไปก่อนครับตอนนี้
Let the dance begin.
โอเค เอาละครับ เราจะมาเริ่มเลยตั้งแต่การปา skill หนึ่ง มันจะ lag ๆหน่อยนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นเครื่องอ่าของอะไรนะ Exynos เก้าเก้าศูนย์ นะครับ เอฟ ยี่สิบ เอฟ อี แต่มันสามารถอัดเสียงข้างนอกได้ไง ก็เลยไม่ใช้ iPhone นะครับ โอเคครับ อ่ะ ลอง skill หนึ่งก่อน
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เอาให้ตัว ก่อน แวบ เอ๊ะ เวรกรรมกูปาไม่ถูกแต่กูต่อยเว้ย น่าจะใช้ passive HybridX บอกว่า อ่ะ ดาบ สังเกตนะครับ ดาบ อ่ะ เราตีไปก่อน ดาบเราจะเป็นดาบธรรมดา แต่สักพักหนึ่งนะ ดาบมันจะกลายเป็นสีแดง อ่า มาละ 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 ดาบสีแดงนี่คือ
Any ladies here that need saving?
passive นะครับ passive ก็คือมันจะโจมตีจะเป็นการแทง ถ้าเราไปใกล้ๆศัตรู นี่ไง แทง โอเค HybridX บอกถูกแล้ว อ่า ต่อไปจิ้ม เนี่ย อันนี้จะเกิดตัวนี้เราลองทดสอบดิ HybridX บอกว่าประมาณสามเมตร ลองดูนะ ถ้าเหลือ อ่า อันนี้ผมใช้ประมาณ สองจุดห้า จะโดนไหม
Here we go.
ไม่โดน อ่า โอเค
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ โอเค ระยะนี้ต้องโดนแล้วแหละ โดนไหม เดี๋ยวอันนี้เล็งรถนะ โอเค โดนนะครับ ดอกไม้ที่มันเด้งมาก็จะมาทางเราหนึ่งอัน
Ah.
แล้วเราก็กดตีไป ชวบ
Let the dance begin.
เอาเวรกรรมโอ้โห แม่งแหลกจนกูตีไม่ได้เลยเหรอวะ อ่ะ เรามาดูสอง ถ้าสองตีได้สามครั้ง นี่นี่แล้วมันก็คูลดาวน์นิดนึง สองวิ สอง ปุ๊บ อ่า เห็นไหม ครั้งที่สามเป็นการแทง เอ๊ะแต่เดี๋ยวครั้งที่หนึ่งมัน
Your team has destroyed a tower.
มันกระโดดมันวะ พอครั้งที่หนึ่งสตัน ครั้งที่สอง อ้า โดดจริงด้วย โอเค ครั้งที่สามแทงนะครับ โอเค ต่อไปเราก็มาฝึกปา ปึ๊บ นี่ อันนี้คือปาแล้วก็ไม่ได้กด skill สองนะครับ HybridX บอกว่านี่คือ อ่า basic ก่อน ฝึกกับบอทฝึก กับบอทไปก่อนให้ให้คล่องนะครับ
Here we go.
ไปเล่นจริงๆจะได้ไม่ ถ่วงจนเป็นของถ่วงเกมเขา โอ้โห สามจุดห้า ผมเดินอ้อมเยอะไปนิดนึงนะ
Any ladies here that need saving?
อ่า อันนี้ผมไม่ได้กด skill สองเลยนะ มันก็จะเป็นการฟันแบบปกตินะครับ แต่จริงๆแล้วมันสามารถ ร่วมกับ skill สองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เวลาผมกดผมก็จะประมาณนี้
Let the dance begin.
skill สอง เออ ดูดูเหมือนมันจะเร็วขึ้นนะ ส่วนนิ้วผมนี่ก็ไม่ไม่ได้ยกเลยครับ ตอนเคลื่อนที่ เขาจะมีแบบนิ้วยกก็คือว่า อ่า แบบนิ้วยกกับนิ้วไม่ยก เออ ผมก็ไม่ค่อย get เท่าไหร่ แต่ก็บอกว่ามันจะ แบบไม่ยกมันจะเร็วกว่า อ่ะลองดูนะ ปึ๊บ
Here we go.
ยก ยก <laughs> ก็ มันต่างกันแค่ยกกับไม่ยกกันแหละนะ เออ ความเร็วผมก็ว่ามัน มันไม่ยกมันก็น่าจะเร็วกว่า อ่า อันนี้คือเอาตินะครับ ดอกออกมาสามดอก รู้สึกรถถังแล้วมันเยอะจังวะ
Your team has destroyed a tower.
เอ ไอ นี่ เดี๋ยวให้ เอ ไอ มันตี ขวางเหลือเกินรถถัง <laughs> มั่วตัว มั่วซั่วไปด้วย แต่ผมก็
Ah, relationships are such a
ฟังเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าก็รู้เรื่องดี
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวมาดูว่า
One.
พี่ซุปเราจะโดนผมแต่งไหม อ่า ตอนนี้เราไป เดอะแผ่นนี้ก็คือ อ่า ก็จะเห็น มันเล่นป่า หมายถึงพอเล่นเล่นป่าผมปิดไปก่อน อ่ะ หลบไป หน้าหลบไปนู่น โอเค
Your team has destroyed a tower.
ป่า คือ
Fairest lady,
ผมไปดูช่องจิตงานมาเหมือนกัน
like, um,
ก็คือ
whatever, I'll finish this later.
ก็บอก เขาก็บอกว่า อ่ะ ท่าสองก่อน ท่าสองก็ปาดอกไม้มันจะ มันจะแม่นกว่า
Your tower has been destroyed.
ก็คือเข้าด้วยท่าสอง แล้วก็ปาดอกไม้ มันจะ มันจะ
Luck be with me.
มันเหมือนนำร่องอะฮะ ก็คือนำร่องก็คือ ท่าสอง แล้วก็ปาดอกไม้ มันจะ มัน พอท่าสองไปมันก็จะเป็นการแทงปาดอกไม้ ยังไงก็โดน
Step first, thrust later.
แล้วถ้าอยู่แบบป่าแบบ กำแพงอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูนะ เนี่ยนะครับ ดอกไม้มันก็จะกระเด็นไม่ไกล ก็จะทำให้เราฆ่าได้ไวขึ้น
Here we go.
ก็เบสิกพื้นฐาน ก็น่าจะ ประมาณนี้แหละอุ้ย
It's good to spend some time.
โอ้โห แม่งแทงทำร้าย ดูยิงนี่ แต่โดยส่วนตัว คือ ผมก็ ยอมรับว่า การที่เราจะเท่ขนาดนี้นะ เราทำไมต้องเหนื่อยมากด้วย โอ้โห คือ
Step first, thrust
แต่แต่มันก็เป็นตัวที่มันโกงจริง ก็คือเจอกับมันนี้ต้องออกของตัดเลือดก่อน ห้ามไม่ได้นะ ผมเคยดวลๆอยู่ โอ้ย พลังไม่ธรรมดาก่อน แต่ลักษณะการเคลื่อนที่ของมัน มันก็จะมีตัวที่คล้ายๆกันแบบ กดโยกก็คือไลอัสนะครับ ซึ่งเป็นตัวโปรดของผม
Ah, relationships are such a bother.
นั่นหมายความว่าถ้าถ้าไลอัสเป็นตัวโปรดของผมเนี่ย ผมก็จะต้อง เล่นตัวนี้ให้มันได้ดีด้วย สังเกตนะครับ แฟบแฟบแฟบเท่ จริงๆมันคือมันเท่ครับ <laughs> เก็บดอกไม้สู้เก็บดอกไม้สู้แล้วก็บางที หนึ่งลุมห้า ไม่ไม่ห้าลุมหนึ่งก็ยังชนะอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยผมกดไอ้ตัวนี้ห้าสองสามลองแล้วก็ปุ๊บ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  แต่ทาง HybridX เขาจะละเอียดกว่านี้เยอะ อ่าหรือจะปากับก็ได้อ่ะ เขาจะค่อนข้างละเอียดกว่า อุ้ย เวรกรรม <laughs> นี่แม่ง ผีฝั่งนู้นตีบ้านแตก โอ้ตายแล้ว ก็ลืมดู ก็ประมาณนี้ฮะ ได้ประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมเนี่ยได้ประโยชน์แน่นอน แต่พอไปเล่นจริงๆนี่ โอ้โห เป็นคนละอารมณ์เลย ก็อย่างว่าแหละครับ ขอได้รับความขอบคุณ จากช่อง HybridX นะครับ ที่ให้ผมมาลองทดสอบ ดูนะครับ แต่ผมก็จะเริ่ม ปิดหน้าก่อน แล้วก็กดหยุด